สวัสดียามมื้อแลงจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ มา เป็นตาแซ่บอยู่ค่ะ มื้อนี้นึ่งปลาค่อใหญ่ของหนุ่มต้อมเพิ่นค่ะ เพิ่นไปหามาค่ะพี่น้อง ส่วนสิได้กินก็เหลือแต่หัวล่ะค่ะพี่น้อง นิ่งกันค่ะ มันก็เลยสิกั้นใจเองค่ะ มื้อนี้จั่งได้กินเนาะ นึ่งสู่แม่เฮากินค่ะ แซ่บบ่ยาย แซ่บ เออ นั่นดิ แม่เฮายังว่าแซ่บเนาะ ค่ะ ค่ะ ภาพบรรยากาศค่ะ
ครอบครัวสุขสันต์ครับ กินข้าวโฮมกันครับ ครับ เพิ่งต้อมกินเนี่ยแซ่บเคี้ยวตุ้ยตุ้ยไปแล้วครับ นุ่มต้อมก็ได้ มื้อนี้ปิดเป็นมื้อที่สองครับ
สองมาบ่สาม
โอ้
ตัวเนาะ ตัวพี่น้องทางบ้านหนุ่มต้อม ตัวอยู่ตัวกินพี่น้อง
ต้อมก็จำบ่ได้เนาะ
ตัวอยู่ตัวกิน นึ่งสู่แม่เฮากินค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็มีค่ะพี่น้อง นึ่งปลา นึ่งผักค่ะ สดๆ ค่ะ
บรอกโคลีขาว บรอกโคลีขาว
แซ่บบ่
แซ่บ